สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่บ้านท่ากระท้อนนะครับตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์คาโตซาน กับทุเรียนครับที่ปลูกมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตกทอดมาถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่และวันนี้ครับเรามาเจอรุ่นลูกรุ่นหลานก็ว่าได้ที่มาสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษที่เขาจะมาดูแลสวนต้นทุเรียนพันหมอนทองที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปี สิบ ปี ห้า ปี สาม สอง ปีมีหมดครับและที่นี่คือตัวอย่างของนักสู้วัยหนุ่มที่ตั้งใจและหัวไวนะครับที่จะต้องการให้ผลผลิตของเขานั้นเกิดมาสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อสืบทอดเจตนาของบรรพบุรุษเขาเป็นใครไปไม่ได้ครับยืนข้างผมแล้วโอกาสนี้ขออนุญาตสวัสดีเจ้าของสวนครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับผม
ครับ ชื่อเล่นชื่อต่อครับชื่อจริงชื่อนพดลผันอยู่ครับ
โอ้โห
อาจารย์
ผมขออนุญาตเรียกว่าน้องต่อ
ได้ได้ครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องต่อครับ
ปัจจุบันอายุสามสิบเอ็ดครับ
โอ้สามสิบเอ็ดนะครับประกาศหาคู่ทางด้านนี้ไปเลยนะครับเพราะเราจะทำการคู่หูมหัศจรรย์และนี่คือ ทั้งหมดนะครับในการที่สวนของเราเนี่ยมันมีกี่ไร่ครับ
อ่ามีหลายแปลงครับถ้าแปลงนี้ก็ประมาณ หกสิบครับ
หกสิบไร่
ครับ
รวมทั้งหมดนี่มันกี่ต้นกันครับเนี่ย
ทุเรียนตอนนี้ก็มีพันหมอนทองมีอยู่เก้าร้อยต้นครับ
เก้าร้อยต้นนะครับพันธุ์อื่นๆมีอีกไหมครับ
ครับ มีครับมีเบญจพรรณเยอะเลยครับมีนกหยิบ อ่าแล้วก็กบแม่เฒ่ามีทองย้อยฉัตร
โอ้โหก็ถือว่ามีชื่อที่ท่านอาจจะได้ยินนะครับว่าเป็นเบญจพรรณคือหลากหลายสายพันธุ์นะครับเป็นพันธุ์ดั้งเดิมของที่นี่เลยก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับเป็นพันธุ์โบราณครับ
พันธุ์โบราณครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงการบำรุงดูแลรักษา น้องต่อรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับเนี่ย
รู้จักมาประมาณปีครึ่งถึงสองปีครับประมาณนี้
ปีขึ้นสองปี
ครับ
ตั้งแต่ปีหกสี่มา
ครับ
หกห้าแล้วนี่เขาปีหกหก
ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นน่ะทุเรียนของเราทั้งหมดเก้าร้อยต้นเนี่ยนะครับมันมีสภาพเป็นยังไงบ้างครับก่อนหน้าที่จะเจอกันนะ
ตอนนั้นโทรมครับโทรมคือมัน โรคเข้าเลยครับอาจารย์
เหรอฮะ
โรคเข้าจะเป็นแปลงนั้นที่ปลูกใหม่ครับแปลงนั้นที่ปลูกใหม่ก็จะมีปลูกแซมเต็มเลยครับก็คือตายไปเยอะมากประมาณ สามสี่ร้อยได้ครับ
เหรอครับ
ครับอันนี้คือแปลงใหม่ครับแปลงนั้นที่จริงต้องเป็นสิบปีแล้วครับมันจะมีต้นใหม่ๆเยอะครับ
โอ้โห ก็หมายความว่าเรามีปัญหาประสบปัญหาด้านของเรื่องโรคใช่ไหมครับ
ที่เราเกิดใหม่ ใช่ครับ
ที่มาเข้าทำลายต้นไม้เราแล้วก็ตายไปมากมายเลย
ครับ ใช่ครับ
แทนที่ปัจจุบันจะอายุสิบปี
ใช่ครับ
ก็ล้มหายตายจากกันไปก่อน
ใช่ครับ
สี่ร้อยกว่าต้นและต้นที่ไม่เสียหายมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้นที่ไม่เสียหายนะครับ
ครับ
ก็ก็เราก็บำรุงต่อจากไอ้ที่ว่า มันเสียหายนะครับ
อ่าฮะ
ก็เราก็ใช้คู่หู
อ่า
คู่หู
ครับ
มาช่วยต้นมันต้นอื่นมันก็ไม่ลามติดโรคไปอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะไอ้ต้นที่มันตายไปก็ตายไป
ครับ
แต่เรานำคู่หูมาใช้ในปีหกสี่
ครับ
สิ่งแรกที่เห็นเลยคือ
ก็มันเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับ ก็ใบมันดีขึ้น
ครับ
ครับ ใบดีขึ้น ต้นจากโทรมๆมันก็ดีขึ้นนะครับ
ครับต้นโทรมนี่มันหมายความว่าไงครับเกิดจากความเป็นไปของส่วนของอะไรฮะ
ผมตอนนั้นผมเป็นโรคไฟทอปเทอร่าครับ
อ๋อ
ใช่
ต้นโทรมเพราะไฟท็อปเลยนะครับ
ใช่ครับจะเป็นทางแปลงเลยครับ
ก็
ยกแปลงเลย
เป็นรอยแผลเป็นอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับใบเบยนะครับไม่มีผลผลิตเมื่อเราใช้ลักษณะคือนะครับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
ซึ่งมีเวอร์แพนและก็ไคโตซานเนี่ย
ครับ
กับน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เราก็ เริ่มต้นที่ในปีหกสี่ถูกไหมครับเป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
ใช้ลักษณะวิธีการพ่นแบบไหนครับ
ก็ผสมกับยาที่เราพ่นปกติเลยครับ แต่ว่าจะผสมในผมว่าใช้คู่หูหนึ่งชุด
ครับ
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
อ๋อ
ใช่
ไปใช้ร่วมกับสิ่งที่เราคุ้นเคย
ใช่สิ่งที่เราใช้อยู่ครับ
คือมีเคมีที่เกี่ยวกับการกำจัดโรคแมลงอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการที่เรียกกันว่าพร้อมกันไปเลย
ครับ
หลังจากเจ็ดวัน ครั้งหนึ่ง
ครับ
และถ้าไม่สะดวก
เจ็ดถึงสิบ
เจ็ดถึงสิบ
อ่า
วัน
เจ็ดถึงสิบวันครับ
ถ้าไม่สะดวกก็สิบวันเลื่อนไป
ครับ
สิ่งที่เห็นหลังจากเจ็ดวันแรกเนี่ยมันเห็นอะไรครับ
อ่าเจ็ดวัน เจ็ดวันถ้าให้ผมตอบตรงๆนะ ผมก็ไม่ได้สังเกต ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นจริงๆ
อ๋อ ครับ
แต่ว่ามันเห็นผลมาปีนี้ที่ว่าเราใช้มาตลอด ปีนี้คือปีที่แล้วลูกมันเบี้ยวเยอะ
อ๋อ
แล้วซึ่งผมต้องต้องชุดคนเหมาเขาไม่ค่อยไม่ค่อยอยากมาเหมา เพราะว่ามันโดนเพี้ยไฟโดนอะไรเยอะมันเบี้ยว แล้วปีเนี้ยคือลูกมันสวยขึ้น มันไม่มีเบี้ยวเลย ปีนี้ลูกมันสม่ำเสมอครับ
แล้วครับ โอ้
ใช่
โอ้ยก่อนจะพัดไปถึงลูกนะครับ
ใช่ครับ
ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครมาเหมาไม่มีใครมาสนใจสวนน้องต่อเลยเพราะว่าลูกมันเบี้ยว
ครับ
แล้วก็มาปีเนี้ยที่ลูกมันไม่เบี้ยวผมถามนิดนึงตอนนั้นอ่ะพอเราเพราะใบมันใบมันเป็นยังไงถามเรื่องใบก่อนดีกว่า
ครับ
ใบมันเป็นยังไง
ใบ ใบมันแก่ช้าด้วยครับ มันแก่ช้ามัน ใบมันไม่ค่อยดีมันโทรมครับ
อ่าแล้วพอเราใช้ไปแล้วใช้คู่หูไปแล้วเป็นไง
ใช้คู่หูแล้วมันก็เห็นผลผลผลดีขึ้นเยอะเลย
ใบดีขึ้น
ใช่ครับ ดีขึ้นเยอะ
ตอนก่อนที่จะมีผลเนี่ยเห็นผลว่ามันมันกลมสวยเนี่ย ตอนดอกอะเป็นยังไงบ้างดอก
ดอกก็ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ไม่หลุดไม่ร่วงเยอะ มีดอกเยอะตอนเราต้องมาแต่งตอนที่เป็นลูกเลย เพราะว่ามันเยอะเกินไป
แล้วพอมีลูกเนี่ย ก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่าลูกมันกลม
ครับ
ซึ่งเป็นที่ต้องการ
ของตลาดอยู่แล้ว
วันนี้ก็เรียกว่าเมื่อกี้นี่เห็นบอกว่า
<laughs>
มาอยู่ข้างล่างบ้านน่ะเจรจากันเต็มไปหมดเลย
ครับ
เขามาเจรจาเรื่องอะไรกันครับ
มาเหมาทุเรียนครับ
จะมาเหมาทุเรียน
ครับ
กำลังต่อรองเรื่องราคากันอยู่หรือยังไงครับ
ครับ ต่อคิวมาเลย
ต่อคิวกันเลยไม่ได้มาต่อรองเรื่องราคานะครับต่อคิวกันเลยว่าผลสวยละมาดูแล้วผลสวย
<laughs> ครับ เข้ามาดูซ้อนกันก็คือต่อคิวคุยเลย
ต่อคิวคุยเลยนะครับว่าใครจะมาแรงกว่ากันนะครับเอาละครับน้องต่อนอกจากผลสวยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีอะไรที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะที่คนมาแย่งคิวกันอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นแบบทรงเขาบอกทรงสวย
ทรงสวย
ทรงเสมอเสมอกัน
ทรงเสมอกัน
ครับครับ
แต่ละลูกนี่เสมอกัน
ใช่ครับอาจารย์
น้ำหนักลูกเป็นไงครับ
สองโลครึ่งสามโลครับ
สองโลสามโลนะฮะเป็นที่ต้องการเลยนะครับ
ครับครับพอๆกันเลย ครับ
แล้วลักษณะภูมันเป็นไงครับ
ภูเต็มครับ
ภูเต็มนะ
ใช่ครับหนามหนามสวยขึ้นไม่มีหนามแตกครับ
หนามสวยขึ้นไม่มีหนามแตก
ครับ
แล้วก็ลักษณะคือ
ปีนี้ไม่ไม่มีหนามแตก
น้ำหนักได้ถูกไหมครับ
น้ำหนักได้ครับ
เราได้แงะดูสีข้างในไหมสีของ อทุเรียนอะสีของมันเป็นไงสีเหลือง แตกต่างกับ
วันวันวันนี้เพิ่งกรีดดูเอง
เหรอฮะ
<laughs> เพิ่งกรีดดูเองมันยังเป็นเนื้อใบจากอยู่ครับจะเริ่มตัดได้แล้ว
เริ่มตัดได้แล้ว
จะเริ่มตัดได้แล้วครับ
ดีกว่าเดิมไหมดีกว่ายุคเก่าๆไหม
ก็ ดีกว่าเดิมครับปีที่แล้วแก่ช้า
แก่ช้า
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อนี่หมายความว่าแก่เร็วด้วย
ใช่ครับปีนี้ก็ตะกี้เช็คเนื้อแล้วก็เริ่มตัดได้แล้ว
อ๋อ เริ่มตัดได้แล้ว
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าโดยสรุปเนี่ยผมจะสรุปไม่ผิดนะว่าในสวนของน้องต่อเองเนี่ยก็หมายความว่าขนาดนี้นะครับลูกทรงนะฮะ
ครับ
ลูกเนี่ยมีทรงสวยเป็นที่ต้องการของตลาดกลมนะครับหนามสวยนะครับแล้วภูเต็ม
ครับ ครับ
น้ำหนักได้ที่สำคัญก็คือว่า โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
หายไปเยอะ
ครับหายไป
หายไปเลยจะเรียกว่าหายไปเลยก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ครับ
หรือว่าลดลงน้อยลงไปมากเลย
ลดเรียกว่าลดน้อยลงดีกว่าครับ
ลดน้อยลงดีกว่านะ
ลดน้อยลง
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ตอบโจทย์ของน้องต่อไหมในลักษณะคนรุ่นใหม่
ก็ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์เลย
มันตอบโจทย์อย่างนี้นะน้องต่อจะบอกเด็กรุ่นใหม่เยาวชนคนรุ่นเดียวกับน้องต่อเนี่ยที่เข้ามาทำสวนรองรับจากบรรพบุรุษเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วบรรพบุรุษเขาชื่นใจไหมเมื่อปีนี้เขาชื่นใจไหมคุณพ่อคุณแม่ชื่นใจไหม
ก็ชื่นใจครับผลผลิตมันเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
เยอะขึ้นได้มากขึ้นได้มากกว่าเมื่อก่อน
ครับ
ครับก็อยากบอกคนรุ่นใหม่ว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับลองเปิดใจใช้ดู
ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนี้ครับ
โอ้โหนี่วัยรุ่นจริงๆเลยนะครับพูดน้อยได้ใจความมีความสัมพันธ์กับความรู้สึกตัวเองนะครับและเป็นตัวของตัวเองก็คือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เมื่อตัดสินใจแล้วนะครับก็ทำต่อเนื่องมาแล้วก็บอกชัดเจนครับไม่มีกั๊กเพราะว่าเขาคือคนรุ่นใหม่ที่จริงใจต่อการเกษตรเพื่อสืบทอดนะครับให้บรรพบุรุษเขาได้ชื่นใจวันนี้บรรพบุรุษเขาก็ได้ชื่นใจกับความดีความงามที่เขาเจอกับคู่หูมหัศจรรย์เออน้องต่อครับมันมีหญิงเกษตรปุ๋ยทางดินนะ
ครับ
ได้รู้เรื่องบ้างไหมได้นำมาใช้หรือยัง
รู้ครับรู้รู้รู้ว่ารู้ว่ามี
รู้แล้วนะ มีนะ
ครับ
จะคิดจะนำมาใช้บ้างไหม
ก็ว่าจะคิดนำมาใช้อยู่ครับ
กำลังจะคิดเอามาใช้นะครับผม
ใช่ครับ
แหมนี่ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่หัวไวนะครับคิดว่าจะต้องเอามาใช้ก็ขอให้น้องต่อนั้นนะครับมีความสุขกับการทำการเกษตรต้องขอขอบคุณมากนะครับน้องต่อครับ
ครับ ผมครับอาจารย์
ที่มาให้วิทยาทานกับเพื่อนพ้องน้องพี่นักการเกษตรหนุ่มรุ่นใหม่เรียกว่าไฟแรงหัวไวใจสู้ไม่ขอดูเรื่องอื่นขอดูว่าบรรพบุรุษเขานั้นมีความภาคภูมิใจกับตัวเขานี่คือ เรื่องดีๆของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่มานำเสนอวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและน้องต่อต้องขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่จะสามารถทำให้ผลผลิตของท่านนั้นเจริญเติบโตลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
เวอร์แพนใช้เกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้ เย้